สุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีสำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กระผมกบสายป่าขอนำพาพี่น้องมาชมบรรยากาศผู้เฒ่าเพิ่นนอนอยู่ม่วงครับอยู่ถ้ำ เฮ็ดอาหารการกินแบบง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับกลับมาชมบรรยากาศงามๆตามธรรมชาติครับที่ในชีวิตหนึ่งอาจจะมีหลายๆท่านครับที่บ่เคยได้สัมผัสครับมื้อนี้มารับชมพร้อมกันกับกบสายป่าครับผม
โทรบอกมันหรอกเราไม่จะแป๊กเลยนะ แต่ไม่ไงนะ เอาขวดน้อยรถก็ได้ สิได้มาซื้อสายคันเร่งอีก มันสิบ่หายมันเฮ็ดจั่งใดมันก็จั่งบ่หาย แล่นเลยไปหาเบิ่งว่าไปเห็นต้นเห็นปลาอยู่หน้าเนาะ มันสิเป็นแบบ เลยแก่บ่ มันก็เรื่องที่สาเหตุมัน โอ้ยเหลามาทางไทยเนาะ ตลาดเก็บแค่
นี่ครับ ต้นนี้
ต้น ไม้เบน ไม้
นะครับกระโดนกระโดนเรือเพิ่นละ
ไงมันล่างเนาะ อืมผมก็ไม่ได้ คุ้มค่าดอก อืม อือฮึ อืมไม่คุ้มเลย เดี๋ยวลืมว่ะ เอาตั้งไม่ไม่หนึ่งซะก่อน เรียน คนนี้ผมดู